สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sai_Cycling Chanel อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับ frame set นะครับ Kaze Kanon นะครับ วันนี้ก็มา 2 ตัวกันเลย Kaze Kanon กับ Kaze Kansai 2 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวถึงความแตกต่างของ 2 ตัวนี้นะครับ มีคนถามกันมาเยอะนะครับว่า ผมควรจะเลือก Kaze Kanon หรือว่า Kansai 2 ดีนะครับ ซึ่งราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ต่างกันแค่ไม่กี่พันนะครับ แล้วก็ บวกกับช่วงนี้กระแส Tour of Thailand นะครับ stage 1กับ stage ทุย stage 1กับ stage 2นะครับ ก็เข้าวินไป2 stage เลยนะครับขับ Kaze Kansai 2 ดิสเบรกนะครับ กับทีมไบเอทนะครับ ที่เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นี้อยู่นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เริ่มต้นที่เฟรมของตัว Kanon นะครับ แยกกันยังไงนะครับ ก็อันดับแรกเลยก็ครับ ลวดลายของสีนะครับ ต่างกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นสีของ Kanon นะครับ ส่วนสีของ Kansai ก็จะนี่นะครับ ในสีเดียวกันนะ คือลายสีของ Kaze ก็จะมี ดำเขียวกับดำแดงเนี่ยจะมาเกือบทุกปีอยู่แล้วนะครับ ก็ให้แยกกันง่าย ๆ ก็มี อันนี้ Kansai นะครับจำกันง่ายๆ ทรงมันจะแทบจะเหมือนกันเลยนะ ผมจะเอามาวางคู่แบบนี้นะครับ จะได้ ดูกันง่ายขึ้นนะครับ ว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ นอกจากสีที่แตกต่างกันแล้วผมมาเริ่มที่ ตัวที่มันเหมือนกันก่อน ด้วยเรื่ององศา geometry นะครับ สังเกตดู 2 ตัวนี้ แทบจะองศาเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งใช้ geometry เดียวกันก็คือ อย่างคนที่เคยขี่ Kansai 2 ไซส์ 52 มาก่อนนะครับ พอจะเปลี่ยนมา Kanon เนี่ย คุณสามารถ ซื้อ Kanon ในไซส์ 52 เหมือนกันได้เลยนะครับ องศาเดียวกันเลยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เหมือนกันนะครับ ก็คือเฟรมตัวนี้นะครับ รองรับ UCI แล้วเหมือนกันนะครับ มีทั้งคู่เลยนะครับ เฟรม เป็น UCI เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งที่เหมือนกันนะครับ ก็คือตัวเบ้ากะโหลกนะครับไซส์เดียวกันเลยนะครับ รูสายอะไรจะเหมือนกันเลยนะ ออกมาเหมือนกันเลยนะ รูน็อตรูสาย คล้ายๆกันเลยนะครับ ซึ่ง geometry เดียวกันเนี่ยครับเรามาดูต้องสังเกตดีๆนะครับความแตกต่างนะครับ คือทรงเฟรมมันเหมือนกันอยู่แล้วล่ะแต่ว่า มันจะมีบางจุดที่แตกต่างกันนะ เอาที่เหมือนกันก่อน ไอตัวท่อล่างเนี่ย ท่อล่างกับท่อกลางนะครับ แทบจะเหมือนกันเลย อ้วนๆแล้วก็นี่ก็เป็น ทางแยกนะทางแยกออกไปเหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้มาดูพูดถึงความต่างก่อน นี่ ให้มาดูคอหน้าครับต่างกันชัดเจนนะครับคอหน้านะครับ Kansai 2มันจะมีความขนาดใหญ่กว่านะ คอหน้าที่ใหญ่กว่านะครับ อันนี้เป็น Kanon นะครับ Kanon จะมีความเล็กกว่านะครับ เล็กกว่าแล้วมีความ แนบกว่านะ มีเว้าหลบตะเกียบให้นะครับตรงนี้นะครับ กับตัวบนเนี่ยครับมีเว้าหลบถ้วยคอให้นะครับ ก็คือ ความแตกต่าง ชัดเจนแล้วล่ะว่าถ้าคุณขี่ Kanon อ่ะคอคุณจะต่ำกว่า Kansai แน่นอนนะครับเพราะว่า แหวนรองคอมันจะเว้ามา แนบกับเฟรมเลยนะ ซึ่งถ้าเป็น Kansai แหวนรองคอจะอยู่ด้านบนวางอยู่บนนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างอ๋อก็มีเว้าหลบตะเกียบเหมือนกันนะ ด้านล่างคล้ายๆกันนะครับแต่ว่า ตัว Kansai 2อ่ะจะไม่มีเว้าหลบถ้วยคอด้านบนให้นะครับซึ่ง ใน geometry เดียวกันกับไซส์เดียวกันเนี่ย Kansai 2น่าจะสูงกว่านะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับความต่างนะครับตัวนี้จะเป็นของ Kanon นะครับ Kanon เนี่ยจะตัวยึดหลักอานนะครับตัวขันที่อยู่ด้านล่างนะครับหลบอยู่ใต้เฟรมแบบนี้นะครับ ตัวขันแบบนี้นะครับท่อก็จะแบบนี้ ส่วน Kansai 2เนี่ยจะไม่มีอยู่ข้างล่างนะครับ จะย้ายมาอยู่ด้านบนนะครับมีที่ใส่สำหรับตัวขันไว้ให้นะครับแล้วก็มีหลักอานเสียบด้านหลังนะครับ รูหลักอานก็จะใหญ่กว่านะแตกต่างกันไม่มากนะครับและจุดต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เห็นได้ชัดเลยนะครับคือหางหลังของทั้งคู่นะครับสังเกตว่า Kanon จะมีความเป็นโค้งแบบนี้เว้าเข้าไปนะครับส่วน Kansai เว้าไปเข้าไปมากกว่านะจนถึงท่อนั่งเลยนะครับ ตัวนี้จะไม่ถึงท่อนั่งนะ รูปทรงก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าองศาอะไรเหมือนกันนะ แต่ตัวคาร์บอนของ Kanon จะมีความตรงกว่านะครับ หางหลังของ Kansai จะมีบานออก นิดหน่อยนะ เป็นการโค้งบานออกนะครับส่วนเทคโนโลยีที่เขาบอกมาก็ใช้เหมือนกันนะครับ เป็นคาร์บอน ตัวเดียวกันนะครับ T800 ผสม T1000 เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ ใช้เทคโนโลยีเหมือนกันนะ แค่วางตำแหน่ง ตัวบอกเทคโนโลยีคนละตำแหน่งนะครับนี่ครับถ้า Kansai มันจะมาอยู่ตรงนี้ครับ จะมาบอกอยู่ตรงนี้นะ เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้ลองชั่ง ตัวคาเซ่ Kanon ไซส์52นะครับคันนี้1กิโล 1.26 กิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชั่ง Kansai 2กันดูครับไซส์52เหมือนกันนะครับ เราจะมาลองชั่ง Kansai 2กันดูนะครับ52เหมือนกัน 1.27 กิโลกรัมนะครับห่างกันแค่1กรัมนะครับ ไม่ใช่1กรัมดิ10กรัมนะครับ ตัวเมื่อกี้ 1.26 นะครับอันนี้ 1.27 ผมตีไปว่าน้ำหนักเท่ากันแล้วกันนะครับ ทีนี้ถามผมนะครับ Kanon เหมาะสำหรับใครนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่มีกรุ๊ปอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ตัว Kanon ไม่ได้ทำเป็น complete bike มานะครับจะมีทำมาเป็นแค่ frame set นะครับราคา frame set อยู่ที่ 27,900 บาทนะครับถ้าเป็นสีขาว limited ตอนนี้นะครับ จะอยู่ที่ราคา 29,900 นะครับเพิ่มไปอีก 2,000 นะครับ อย่างที่ผมบอกไป ไม่มีเป็น complete bike นะครับก็จะต้อง มีอะไรอยู่แล้วมีล้อมีแฮนด์มีอะไรอยู่แล้วนะครับต้องไปหามาใส่เองแต่สำหรับคนที่ยังไม่มีอะไรอะไรเลยนะครับมาตัวนี้เลยนะครับ Kansai 2นะครับ Kansai 2มีมาเป็นคันนะครับ เป็น complete bike ราคาอยู่ที่ 49,900 นะครับจะได้ชุดขับ105นะครับ R 7020นะครับแบบเต็มกรุ๊ปนะครับ ไม่มีหลบเลยนะ แล้วก็ล้อที่ใช้ก็เป็นล้อคาเซ่อลูมิเนียมนะครับหรือ คนที่ มีอะไรอยู่แล้วแต่อยากขี่ Kansai 2ก็ได้เหมือนกันนะครับราคาก็จะอยู่ที่ frame set 24,500 นะครับ ต่างกันไม่มากนะครับระหว่างราคา Kansai กับ Kanon นะและอีกอย่างหนึ่ง Kansai 2ก็มีริมเบรกนะ ซึ่ง Kanon เนี่ยตอนนี้ลายผลิตเขา ปีใหม่เนี่ยจะมีแต่ดิสเบรกอย่างเดียวเลยซึ่งในอนาคตผมก็ไม่รู้ว่าบริษัทจะผลิตมาอีกหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมารอดูกันอีกทีนึง ก็นี่นะครับมาดูมาเทียบกันระหว่างตะเกียบ ของ Kanon นะอันนี้นะแล้วก็อันนี้เป็นของ Kansai นะครับ จะสังเกตดูตรงขอบเนี่ย ของ Kansai จะ ใหญ่กว่านะแบนกว่านะ และมีเว้าหน้าข้างหลบลงมาด้วยนะครับของ Kanon จะมนๆเลยนะ มีความมนกว่านะครับแต่ว่าเรื่องซางเนี่ย ผมว่าเท่ากันสลับกันใส่ คิดว่าน่าจะได้นะ ผมว่าถ้าเอา Kanon เนี่ย ที่มันมนๆเนี่ยไปใส่เฟรม Kansai 2คิดว่าได้นะครับ คิดว่าใส่แทนกันได้นะไม่เคยลองเหมือนกันนะครับทีนี้มาดูตรง ด้าน ล่างของตะเกียบนะครับอันนี้ Kanon จะมีความ เว้านะเว้ามาคล้ายๆพวก Pinarello นะครับคล้ายๆอยู่นะคล้ายๆตะเกียบ Pinarello นะครับ ส่วน Kansai ไม่มีเว้านะเว้ามานิดนึง มีความเว้ามาข้างหลังให้รู้ว่าเว้ามาข้างหลังนะครับ จบไปกับตะเกียบนะครับ ส่วนองศาอะไรเหมือนกันนะครับเนี่ยดูองค์ตำแหน่งรูอะไรเหมือนกันเหมือนกัน สลับนะเผื่อใครอยากมาสลับสีนะผมว่าคิดว่าน่าจะสลับกันได้นะ ถ้าไม่ติดไอ้ตรงนี้นะครับ น่าจะได้นะ ทีนี้หลักอานนี่หลักอานครับ มาดูความยาวนะครับ Kanon จะให้มายาวกว่านะแล้วก็แตกต่างกันตรงสีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยตรงรัดหลักอานครับ Kanon จะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นตัวรัดหลักอานแบบ นี้น่าจะเบากว่านะผมว่าสำหรับผมเท่าที่ผมคิดนะครับแบบนี้จะได้น้ำหนักที่เบากว่า แต่ตัวนี้ข้อเสียก็คือมันจะมีแยกที่รัดแบบรางอลูกับรางคาร์บอนนะครับแต่เขาแถมมาให้อยู่แล้วแหละเขาแถมมาให้สองรางนะครับต้องเปลี่ยนราง แต่ถ้าเป็นของ Kansai 2เนี่ยผมว่าแบบนี้จะน้ำหนักเยอะกว่านิดหน่อยนะ แต่ข้อดีก็คือไม่ต้องเปลี่ยนรางนะครับสามารถใส่ได้เลยทั้งรางอลูและรางคาร์บอนนะครับ ทีนี้รูปทรงผมว่าคิดว่าน่าจะคล้ายๆกันนะเดี๋ยวผมจะมาลองเสียบให้ดูนะ ที่รัดหลักอานของ Kanon ตอนนี้มีติดอยู่นะ อ๋อสมมติหยิบเฟรมผิดนะครับหยิบหลักอานผิดนะครับ เฮ้ย มันได้เว้ย โอเค หลักอาน ใส่สลับกันได้ไซส์เท่ากันเลยนะ นี่ครับเป็นไงครับ Kanon ผสม Kansai 2นะ ผมว่าตะเกียบก็ใส่ได้ละอะไหนๆก็ลองหลักอานแล้วมาลองตะเกียบดูนะครับ ตะเกียบก็ใส่ได้นะครับ มาดูกันครับ แต่ผมว่ามันค่อนข้างจะ เหมือนเนื้อคาร์บอนมันจะเกินมานะผมว่าติดนะ ติดแน่นอน เวลาใส่เลี้ยวไปนะครับแล้วก็เนี่ยดูคาร์บอนด้านหน้าเนี่ยเกินเฟรมมานะ มันไม่ match นะครับแบบนี้ใส่ได้ก็จริงแต่ว่าผมว่าติด โอเค ตะเกียบมีปัญหานะครับถ้าจะเอามาเป็นอะไรกันไม่ได้นะหลักอาน Kanon ใส่ Kansai ไม่ได้ครับยัดเท่าไหร่ก็ไม่ลงครับ แสดงว่าหลักอานของ Kanon ใหญ่กว่า Kansai อ่ะไม่งงใช่ไหมครับเดี๋ยว Kanon เดี๋ยว Kansai นะครับ หลักอาน Kanon นะอันเนี้ยนะ ใส่ Kansai ไม่ได้เพราะว่าใหญ่กว่า ส่วนหลักอาน Kansai ไปใส่ Kanon ได้เพราะว่าหลักอานมันเล็กกว่านะครับอ๋อนี่ตอบโจทย์เลยโอเคผมว่าไม่แนะนำให้ใช้แทนกันดีกว่ารุ่นใครรุ่นมันดีกว่ามันน่าจะตรงไซส์กว่านะ เขาทำมาทรงเดียวกันนะแต่ว่าขนาดอาจจะมีแตกต่างกันนิดหน่อย โอเคเดี๋ยวเรามาลองตะเกียบดู ใส่ได้นะแต่มันเหลือเยอะมากเลยเนี่ย โอเคผมว่าความสวยงามอะ เดิมๆมัน match กว่านะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Kanon กับ Kansai นะครับ แตกต่างกันยังไงสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Sai_Cycling ด้วยนะครับตอนนี้ก็ยอด sub ใกล้จะถึง 8,000 แล้วนะครับก็เอาใจช่วยผมหน่อยผมอยากถึง ปีใหม่หน้าขอสัก 10,000 sub นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ